สาม สี่
ไม่ใช่ก้นขึ้น ตัวขึ้นดิ
เจ็ด หนึ่ง
เออ
สอง สาม
เออ
สี่ห้า
เออ
หก อยู่ไปนะคะหกแล้ว
ไปเลยครับ ยืดจับเข่ายืนอ่าไปน้ำขิงไปปุ๊บ ปุ๊บจับเข่ายืน จับเข่ายืนสิครับ ไป ขึ้นไปเหยียบก่อน อ่าไปจับเข่ายืน ทำไมไม่ ไม่เอาไม่เอามือผลักสิอ่าไป จับ อย่ามือผลักนะเอาใหม่จับเร็วๆสิเอออ่าปุ๊บจับเร็วๆ เออนั่นแหละ สวยงาม อย่าเพิ่งก้มหน้าไป เอ๊ะ อ่าโอเค อ่าอย่าเซอย่าเซ ขึ้นขึ้นข้างบนสิครับเอ็มออน เออแขนขึ้นสิแขนขึ้นทำเสร็จแล้วแขนขึ้น แขนขึ้น เออทำสวยๆ อ่า ยืนยืนแค่สวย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  สวย เออเอาใหม่ ครูเปิดไปให้แล้วอ่าขาชิดขาชิด นิ่งนิ่งนิ่ง
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากน้องพีชค่ะ